ศิลปะภาพพิมพ์แบบโบราณ ศิลปะแห่งอักขระเลขยันต์ ศิลปะหัวใจแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา มหายันรวย จัดสร้างโดยอาจารย์โอ๊คแอดไทม์ โทร 0927991982 อีสุ เวสุ อีสุ เว เปิดตำนานความลี้ลับ เจาะลึกถึงความเชื่อบารมีแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณโดยอาจารย์โอ๊คแอดไทม์ทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มตรงในรายการล้านเรื่องเล่าอมรินทร์ทีวี มหาราชิกา อาวุธ หิสโท ท้าวเวสสุวรรณ
ปีนี้ปีพ.ศ. 2565 นะครับถือว่าเป็นปีของท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็น ความเชื่อของคนไทยในปีนี้นะครับถือว่าใครเป็นลูกหลานและมีความศรัทธา ทุกคนหากำลังใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรคโควิด -19 ก็ระบาดทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลกแล้วตอนนี้ก็ยังเกิดสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งทำให้ข้าวของแพงเนื่องจากน้ำมันมีราคาสูงขึ้นซึ่งทำให้คนไทยจำนวนมากเนี่ย เกิดเศรษฐกิจส่วนตัวทั้งครอบครัวเนี่ย ไม่ดีนะก็เป็นที่น่าเห็นใจนะครับส่วนทุกคนต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากนะฮะ ตัวอาจารย์เองเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นคนที่เขียนอักขระเลขยันต์ซึ่งไว้เป็นที่พึ่งทางใจของแต่ละคนในผืนผ้ายันต์ของแต่ละผืนของอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าเขียนแบบ ประจำวันเดือนปีเกิดเฉพาะบุคคล ใส่วันเดือนปีเกิดเข้าไปเพื่อเป็นการเปิดดวงแล้วก็หนุนดวง เชื่อกันว่าจะมีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นมาตั้งแต่โบราณแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่ง อาจารย์ก็ทำหน้าที่นี้แล้วก็ยังมีการทำบุญต่างๆถือว่าทุกคนได้ร่วมบุญกันมาบนผืนผ้ายันเนี่ย ก็ยังมีอักขระเลขยันต์ต่างๆณ108ต่างๆอย่างเช่นณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองณโภคทรัพย์ณวนณเวียนณหลงไหลณเมตตาซึ่งทุกคนต้องการในเรื่องของความเมตตาอยู่แล้วส่วนหัวใจพระคาถาต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็ใส่พระคาถาต่างๆลงไปถึง9พระคาถาด้วยกันซึ่งได้รับความนิยมบนความเชื่อมามากกว่า 200-300 ปีที่ผ่านมาอย่างเช่นพระคาถานะโมพุทธายะหัวใจพระพุทธเจ้า5พระองค์ ซึ่งได้ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยได้ทั้งเมตตาค้าขายการงานการเงินเชื่อกันอย่างนี้มาโดยตลอดถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตของทุกคน ยังมีพระคาถาที่เชื่อกันว่าได้โชคได้ลาภและเด่นทางด้านโชคลาภก็คือพระคาถานาชาลีติหัวใจพระศิวลียังมีพระคาถาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินก็คือ หัวใจเศรษฐีก็คืออุอากาสะซึ่งใส่อยู่ในผืนผ้ายันยังมีอิสวาสุยังมีอสังวิสุโลปุสะภุพะยังมีนมาอาอุแคล้วคลาดปลอดภัยยังมีพุทธังสังมิซึ่ง เชื่อกันว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านจะอำนวยอวยพรประทานพรให้แต่ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้ทุกคนในปีนี้นะครับให้พ้นจากโรคภัย ให้พ้นจากเศรษฐกิจที่ไม่ดีขอให้ทุกคนกลับมามีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคนเถิดสวัสดีครับ